อ๋อตอนนี้เราก็ เทมาสุดเรียบร้อยแล้วครับดู ว่าเราถอยใกล้ถอยไกลแค่ไหนครับ ถอยยาวอย่างเดียวนะครับนี่ที่กลับรถไม่มีเลย นี่ครับถอยมาถึงตรงนี้ครับตอนนี้รอบนี้เดินหน้ามาได้แล้วครับ นี่เราก็ไล่เก็บแล้วผม นี่เป็นถนนเก่าครับเพราะว่ามีชาวนาทำทางมาแล้ว ให้นาเปียกหมดครับกลับรถก็ไม่ได้ครับ ที่กลับก็ไม่มี นี่ครับเราเริ่มตัดตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับไปครับเริ่มตั้งแต่ถมตรงนี้ครับไปถอยยาวครับ ถอยมาถอยมา ดีครับที่ได้บ่อดินใกล้ครับ แล้วก็ใส่เท่าหกล้อเองครับผม วันนี้ก็เริ่มเจ็บแล้วครับรอบนี้ รถไถก็เริ่มเจ็บแล้วครับ ดูผมปาข้าวเลยนะครับนี่ปาข้าวเลย ด้านข้างนี้เกี่ยวข้าวออกแล้วแต่ว่าด้านนี้ ยังมีข้าวอยู่ เพราะว่าเซ็นยินยอมไปเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่ามันเป็นถนนเดิมครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับนี่ปู่ย่าตายายเลยครับถนนเส้นนี้ ถนนหลวงอยู่แล้ว โอ้แม่หลังก่อนเนี่ย ดินเหนียวก่อนนี่ ข้าว ก็เริ่มเขียวแล้วครับเริ่มเหลืองแล้วเขียวแล้วก็เหลืองครับ ก็เขียวครับอันนี้เอาคนเขียวนะครับนี่ ถามแล้วครับว่าเอาคนเขียวเอาว่างั้น ดูว่าถอยมาไกลมากแล้วผม ได้วันละคันละสามสิบเที่ยวครับวันละหกสิบเที่ยวนี่แหละครับผม ถอยเอาครับ ว่าบ่อใกล้ครับ กว่าจะคันหนึ่งถอยมาครับคันหนึ่งรออยู่ด้านบน มาทีละคันครับ เพราะว่าที่หลบรถก็ไม่มี หลบกันก็ไม่ได้ น่วมหมดนะครับนี่ อ่าแมคโครมาเคลิ่งก็เกือบจมครับ ถอย ประมาณสามร้อยเมตรครับถอยยาว โน่นครับโน่น ดื้อบอหินครับ แล้วแม่ลังครับสุดจัดแม่ลังบอกเลย เหงือกสีกแล้วครับตอนนี้พี่น้อง ดู ลงจะใส่ไปใส่ ถ้าใส่ไปใส่มา ก็พัน ก็พัน นี่เอิ้นหมื่นหนึ่ง เอิ้นหมื่นหนึ่ง เอิ้นหมื่นหนึ่งเอาน้ำต้นละสองร้อย เอาน้ำต้นละสองร้อย แม่นำ ไว้ อ๋อ แรง แรง แรงแล้วนี่ก็ไปด้วย อ๋อ เออ รถรถจุดจานเนี้ยนะเกียร์กันนะ โอ้ยที่จุดจานจานเนี้ยหว่าเพราะเคยไปผมเฮียเราเยอะละ แม่โคล่ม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 อะไรมันดันไกลแดดอ่ะ เรียกกันต้นละสองร้อยแล้ว โอ้แม่ลังเอาไปเซฟหน้านะครับเนี่ย ทำถนนครับพอดีไปดูงานมาเมื่อกี้นะครับ ทำลายต้นปาล์มครับ เกือบสิบต้นครับผม พอดีมีจ็อบครับ ก็จะไปทำตอนเย็นนี่แหละผมว่างานเร่ง ฮะ โอ้ ฮะ ทำไมถึงเปียกวะ ก้อนครับก้อนครับแม่ลังล้วนๆเลย แม่ลังเยอะนะครับพวกพวกหินแห่ครับหินจริงๆครับแต่ว่าแม่ลังอะเยอะ เดี๋ยวนี้ประมาณ พันไร่ครับเป็นอย่างนี้หมดนะครับเนี่ยปลูกอะไรก็ไม่ได้ครับ นอกจากทำนานาก็ข้าวก็ไม่สวยครับ ปีแรกๆนี่ไม่ได้ข้าวนะครับนี่ปีกายนี้ไม่ได้ข้าวเลยครับนี่เห็นไหมครับจะเป็นอย่างนี้นะครับผม มันไม่ทันน้ำครับ มันแห้งครับน้ำลอดออกหมดเลย หน้าดินก็ไม่มีนะครับนี่ ไถลงไปก็เจอแม่ลังแล้ว โอ้เป็นก้อนเป็นก้อนเลย บอกเขาว่างานสานิตเลยตัว เราไปเซฟหน้าครับผม งานก็เร่งครับ ไปครับเต็มแล้ว จะเอาหินลูกรังครับให้มันเหลือน้อยที่สุดครับผมเส้นนี้ แล้วก็จะวิ่งไกลๆครับมาเส้นนี้มันไกลครับผม พอดีจะ ขุดดูว่าได้เท่าไหร่ครับเซฟหน้า เอาประมาณก่อนครับผมก็จะเอาลูกรังครับวิ่งที่อื่นมา บ่อที่เราวิ่งเส้นโน้นครับมา เส้นนี้ทำยากครับ น่วมครับมันน่วมเส้นนี้ ดีครับที่เราได้ดินดินเหนียวยังแห้งอยู่ เดินหน้ามาได้แล้วครับผม เราจะลงครึ่งหนึ่งแล้วก็จะถอยหลังไปครับครึ่งหนึ่ง นี่ครับรถไถก็จมตรงนี้ครับแมคโครก็จะจมตรงนี้ครับผม วันที่มา clearing ครับ clearing ต้นไม้ ตอนนี้กำลังไถครับ ไถซักร่องครับ ก่อน จะรีบเร่งงานครับเพราะว่าจะได้ไปอัดฟางแล้วผมลูกค้าโทรตามเลย ต้องกลัวฝนจะตกครับกลัวไม่ได้ฟางครับผม ขอ ทำงานหลวงเสร็จก็จะหยุดแล้วนะครับผมหยุดอัดฟางแล้วครับผม อ๋อครับตอนนี้เราก็ขับมาแล้วผม นี่เส้นทาง รถไถกำลังเก็บงานครับ โอ้แบตเตอรี่ก็จะหมดทีนี้ อึ๊บ อ่าทำกว้างๆอย่างนี้นะครับ ผมให้อีกสองปีครับผม แคบครับผม ล้ม จะเหลือเท่าที่สิบล้อไปนี่แหละผม ด้านข้างจะไม่มีครับเพราะว่าจะไถเอาครับ จ้างรถไถมาไถก็จะบอกไถไถเข้าอีกครับไถเข้าอีกอย่างนี้ครับผมอีกผมว่าอีกสองปีครับผม แคบแน่นอนครับผมนี่แหละจะเท่าเหลือเท่านี้ครับใบมีดรถไถนี่ครับผม อีกสองปีครับผม ด้านซ้ายก็ไถด้านขวาก็ไถครับเพราะว่า แคบแน่นอนครับอีกสองปี เห็นผลเลย ตรงเป็นกองนี่รถรถ สิบล้อจมครับนี่ ก็ได้เปิดฝาข้างออก รถไถเก็บ ริมครับผมแล้วก็จะเอาลูกรังมาโรยนะครับตอนนี้ เราจะโรยลูกรังนะครับผม